ย้อนกลับไปสามปีที่แล้วถ้าจำได้ก็คือที่มาแถลงข่าวคือบอกว่า เราจะสองแบงก์เราจะรวมกันนะครับ เราอยากที่จะเป็น Bank of Financial Well-being ก็คือเราอยากทำให้ชีวิตทางการเงินของคนไทยในทุกกลุ่มไม่ใช่เฉพาะแค่รายย่อยนะครับ เอส เอ็ม อี และทุกกลุ่มนี้ดีขึ้น จากตรงนั้น สิ่งที่เราพยายามทำนะครับเราแบ่งเป็นสี่เรื่อง ก็คือเรื่องของฉลาดออมฉลาดใช้รอบรู้เรื่องกู้ยืมนะครับลงทุนเพื่ออนาคตและมีความคุ้มครองที่อุ่นใจ แล้วเราก็ภูมิใจนะกับสิ่งที่เราทำตรงนี้ว่า เออถูกทางแล้วล่ะเราสามารถสร้างผลกระทบใน เชิงบวก เราสามารถให้ลูกค้ากว่าสองล้านคนเนี่ยได้ประกันอุบัติเหตุฟรีๆนะครับเราในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ออก Product นี้มาแล้วก็ค่อยๆมีคนใช้เยอะขึ้นและเข้าใจเยอะขึ้นเรื่อยๆเนี่ย เราสามารถดูแล ห้าพันเจ็ดร้อย คน จ่ายค่าคุ้มครองโดยที่เขาไม่ต้องจ่ายเบี้ยประกันเลยเนี่ยหนึ่งร้อยสิบล้านบาทครับ ฝาก ตรงนี้เราก็สามารถช่วยลูกค้ารวบหนี้เนี่ยไปประมาณสัก สองพัน รายครับ ด้วยเงินประมาณ เก้าพัน กว่าล้าน เราก็พยายามที่จะทำประกันที่ พี่ใช้คำภาษาอังกฤษว่า bite size คือคำเล็กๆอะ นะทำยังไงให้ประกันเนี่ยมันสามารถที่จะเข้าถึงคนได้มากขึ้น คนกลุ่ม คนชั้นกลางนี่แหละที่ต้องการประกันมากกว่า แต่หลายครั้งคือบริษัทประกันเนี่ยไม่ได้ออกผลิตภัณฑ์ที่ทำให้เข้าถึงได้ง่ายอันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำความตั้งใจของเราคือเราอยากที่จะคุ้มครองคนจำนวนมากนะครับไม่ใช่แค่เรื่องได้เบี้ยประกันแต่เราอยากที่จะทำยังไงให้สามารถคุ้มครองคนจำนวนมากได้ มีอยู่สามแกนที่เราจะโฟกัสกัน เรื่องแรกก็คือว่าเรารวมแบงก์เสร็จละวันนี้เนี่ยเราเป็นเนื้อเดียวกันละ เชื่อมติดสนิทละครับนั้นสิ่งแรกเลยก็คือเรื่องของ ใช้ประโยชน์จากการรวมกิจการและกลายเป็นแบงก์ที่ใหญ่ขึ้นที่เรียกว่า Synergy Realization ครับเอาสิ่งที่เราทำเนี่ยต่อยอดไปสู่ลูกค้าจำนวนมากขึ้น เรื่องที่สองก็คือเรื่องของ Digitalization ทำยังไงที่จะเอา ความสามารถทางดิจิทัลเนี่ยมายกระดับทั้งประสบการณ์ผลิตภัณฑ์และก็บริการทางการเงินเนี่ยให้ดียิ่งขึ้น และท้ายสุดเลยคือสิ่งที่เราเรียกว่า Ecosystem Play นะครับทำยังไงที่เราจะสร้างรูปแบบธุรกิจแบบใหม่ แต่ไม่ใช่ เพื่อมีธุรกิจใหม่นะครับ เพื่อมีวิธีใหม่ๆในการทำให้ชีวิตทางการเงินของลูกค้าเนี่ยดีขึ้นซึ่งเดี๋ยวจะมาขยายความให้เห็นต่อ เรื่องแรกนะครับ เริ่มจากเรื่องของ Synergy Realization อย่างที่บอกเราพอรวมปุ๊บเนี่ยเราเป็นแบงก์ซึ่งใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นคือมีลูกค้ามากขึ้น การทำอะไรทีก็จะสามารถหยิบยื่นให้กับคนจำนวนมากขึ้นได้ เรื่องสินเชื่อรถยนต์ ที เอ็ม บี เดิมมีจุดแข็งเรื่องเงินฝาก จากจุดนั้นเนี่ยพอมารวมกันปุ๊บ อย่างที่บอกนะครับ เรามีขนาดใหญ่ขึ้น เราได้เป็น ดี สิบ Bank เราก็เริ่มจากปีที่แล้ว เราก็ออก Mobile Banking ตัวใหม่นะครับ อย่างชื่อเดิม ttb Touch แต่ถ้าใครใช้อยู่เนี่ยจะพบว่า Look and Feel มันเปลี่ยนไปหมดเลยนะ พอจากตรงนั้นเนี่ยเราจะสามารถใช้ Digital Capability อันนี้แหละ อันแรกเลย สองปีในช่วงโควิดเนี่ยเรารวมกิจการแล้วเราสามารถประหยัดต้นทุนได้เยอะมากนะครับ การประหยัดนั้นเนี่ยถูกเอาไปทำอะไร สองเรื่องใหญ่ๆ เอามาลงทุนในเรื่องของความสามารถใหม่ๆ อันที่สองสำคัญมาก เอาไปถมหลุม หลุมนั้นก็คือค่าความเสียหายจากช่วงโควิด เพราะถ้าเกิดเราไม่ถมเนี่ย ปัญหามันจะเป็นชนักติดหลังเราอยู่ แล้วเราจะวิ่งไปข้างหน้าไม่ได้ เพราะมันมีบาดแผลอยู่ ทั้งสิ่งที่ทำก็คือบอกว่าถมให้เรียบนะครับ ต้องตัดความเสียหายตัดให้เรียบ ซึ่งก็จะเห็นได้ว่าของ ที ที บี เนี่ยงบปีที่แล้วออกมาค่อนข้างสวยงาม เพราะว่าปีก่อนหน้าเนี่ยเราเอาค่าใช้จ่ายที่ประหยัดได้จากการรวมกิจการเนี่ยไปถมความเสียหายจากช่วงวิกฤตโควิด ทำให้เราเนี่ยวันนี้พร้อมที่จะวิ่งต่อในทันทีนะครับ เห็นได้จากตรงนี้ว่ากำไรก็เริ่มเครื่องพิสูจน์ว่าโอเคเรามาถูกทางละ แน่นอนสิ่งที่หนีไม่พ้นก็คือวัดจากผลกำไรขององค์กรนะครับถึงแม้ว่ารายได้เนี่ยไม่ได้ขยับสูงขึ้น เพราะว่าเราก็ต้องช่วยลูกค้าเรากดดอกเบี้ยให้ต่ำต่างๆนานา แต่เราสามารถลดต้นทุนได้เยอะมาก ทั้งต้นทุนจากการดำเนินงาน แล้วก็ต้นทุนค่าความเสี่ยงนะครับ นั้นในปีที่แล้วเนี่ยสินเชื่อเราก็โตนิดหน่อยนะครับ เพราะเราเน้นโตอย่างมีคุณภาพ แล้วเงินที่ได้จากการ repay เราก็เอากลับไปโตใหม่ในกลุ่มที่มีคุณภาพ เอ็น พี แอล แล้วก็อยู่ในระดับที่โอเคเลย คือต่ำระดับต้นๆนะครับ แล้วก็มีการคลีน เพราะฉะนั้นในบุ๊กของเราเนี่ยไม่มีอะไรอยู่ในนั้นที่ต้องกังวลละในช่วง สอง ปีที่ผ่านมานะครับนั้นต้นทุนความเสี่ยงก็ลดลงมาอยู่แถวๆเนี่ย หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งลงมาเยอะนะครับเรื่องของ cost income ratio ก็ลงมาเรื่อยๆ จากเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ลงมาเหลือ สี่สิบห้า แล้วก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตัวเลขก็เป็นการบอกความสำเร็จในมิติขององค์กร ตัวเลขในเชิงธุรกิจล่ะว่าลูกค้าให้การตอบรับนะครับ ผลิตภัณฑ์เงินฝากที่ เราก็ปรับปรุงอย่างต่อเนื่องเพราะอย่างที่บอกก็คือว่า เราเนี่ยมีจุดเด่นเรื่องผลิตภัณฑ์เงินฝากมาแต่ไหนแต่ไรตอนนี้พอรวมเสร็จมีตื่นแล้วนะครับมีตื่นแล้วดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ ใครยังไม่รู้ก็ จบคุยกันเช้านี้ก็โอนเข้ามี by ttb ได้เลยนะครับแสนแรกดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดในตลาด ยอดเปิดบัตรใหม่ปีที่แล้วนะครับตัวเลขอยู่ตรงนี้ละสูงมาก สินเชื่อส่วนบุคคลก็เติบโตขึ้นถึง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวที่เราภูมิใจก็คือแกนตรงนี้ครับสินเชื่อบ้านแลกเงินรถแลกเงิน เพราะว่ามันเป็นการหยิบยื่นอันนี้ไม่ใช่รวบหนี้นะครับแต่หยิบยื่นเครื่องมือซึ่งทำให้คนไทยเนี่ยเข้าแทนถึงแหล่งสินเชื่อ personal loan อีกรูปแบบหนึ่งที่ต้นทุนถูกกว่า ซึ่งแต่เดิมเนี่ย คนไทยอาจจะไม่ได้ใช้เยอะมากนักเพราะว่าไม่มีใครเคยบอกเพราะว่าแบงก์เองถ้าอยากจะให้ personal loan ก็ไปเอาดอกสูงดีกว่า เพราะว่าขั้นตอนของการทำบ้านแลกเงินและรถแลกเงินเนี่ย มันยุ่งยากกว่า ได้ดอกเบี้ยน้อยกว่า แต่แบงก์จะอยู่ได้อย่างยั่งยืนก็ต่อเมื่อสิ่งนี้ทำแล้วแบงก์อยู่ได้จริงนะ ก็มีอยู่สองอย่างคือขึ้นดอกเบี้ยหรือลดต้นทุน ซึ่งเราเลือกที่จะทำสิ่งหลังก็คือเราต้องลดต้นทุนให้สิ่งที่เราเสนอเนี่ยสามารถมีราคาที่เรียกว่า competitive ซึ่งเดี๋ยวจะมาคุยกันต่อนะครับทั้ง ซี วาย ซี ซี วาย บี แล้วก็เรื่องของประกันชีวิตอย่างที่เล่าก็คือว่าจากการที่เราลงไปในขนาดที่เรียกว่าคำเล็กๆ bite size เนี่ยมันสามารถทำให้เราเติบโตได้ดีขึ้น ผ่านฐานลูกค้า สิบ ล้านรายที่เรามีอยู่ ไม่ว่าเรื่องสินเชื่อรถยนต์สินเชื่อบ้านนะครับบัญชีเพื่อใช้เพื่อออมบัญชีเงินเดือนโดยฐานตรงนี้เราจะทำอะไรก็คือเราอยากทำเรื่อง รถแลกเงินบ้านแลกเงินเราจะบุกต่อเรื่องของ payday loan เพราะมนุษย์เงินเดือนจำนวนมากเนี่ยยังต้องไปกู้นอกระบบหรือไปกู้ non bank ที่ดอกเบี้ยสูงๆนะครับแล้วก็เรื่องของประกันภัย รถยนต์นะครับที่เราก็มีจุดแข็งเพราะว่าเราก็มีพันธมิตรหลักอย่าง ทางทางธนชาตซึ่งเก่งเรื่องประกัน อันนั้นคือเรื่องของ synergy นะครับ และ digitalization ล่ะคืออะไรที่บอกว่าเราจะเอาความสามารถในด้านดิจิทัลเนี่ย มาต่อยอดต่อครับ สิ่งต่อไปก็คือแล้วยังไงล่ะ engage เสร็จก็พยายามเอาสิ่งเดิมเนี่ย ย้ายจากขายผ่านสาขาผ่าน contact center telesale เนี่ย มาเปลี่ยนว่าสิ่งนี้มานำเสนอผ่าน mobile banking นะครับ แต่สิ่งที่จะไปต่อเลย ก็คือเอ๊ะ แล้วเราจะเอาสิ่งนี้ถ้าเรา engage ลูกค้าได้เราสามารถเริ่มนำเสนอผลิตภัณฑ์ผ่านช่องทาง mobile ได้เนี่ย ทำไมเราจะสร้าง business model ที่เรียกว่าเป็น ecosystem เนี่ยผ่าน mobile banking ไม่ได้ล่ะแต่อยู่ดีๆเราจะไปฝันเฟื่องบอกว่า จะกระโดดลงไปทำ Ecosystem เนี่ย โดยไม่มีฐานของความเป็นไปได้ หรืออะไรที่เชื่อได้ว่ามาถูกทางละ จะต่อยอดไปได้ทีละขั้นนะครับ คือถ้าเกิดยังขึ้นบันไดไม่พ้นขั้นที่สองขั้นที่สามเนี่ยมองไปขั้นที่สิบเนี่ย เราบอกเอ๊ะมันใช่เหรอ แต่สิ่งเหล่านี้มันเหมือนบันไดแต่ละขั้นที่ ปีกว่าๆที่ผ่านมาหลังจากที่เราเริ่มเริ่ม launch mobile banking นะครับอยู่ในแผนแล้วก็เริ่ม test launch ภายใน แล้วก็นำเสนอสู่ข้างนอกเนี่ย ตัวเลข confirm ว่ามาถูกทาง และที่บอกนะครับว่านอกจากบอกว่าเอามาทดแทนธุรกรรมทั่วไปเนี่ย แบงค์ใช้ mobile banking เนี่ยในการ สร้าง engagement หรือปฏิสัมพันธ์อันเนี้ย เราทำอะไร เราทำสิ่งที่เรียกว่า segment of one segment of one คืออะไร และทุกวันนี้แบงค์สามารถที่จะนำเสนอเยี่ยงปัจเจกได้ ทางทีม Analytics ของเราเนี่ยก็สร้าง เรียกว่าเป็น Engine ที่จะดู ว่าแต่ละคนเนี่ยมีความสนใจที่แตกต่างกันอย่างไร แล้วก็ส่งมอบสิ่งซึ่ง มีความหมาย หรือน่าจะมีความหมายกับแต่ละท่าน ที่เรียกว่า personalized card เนี่ยเข้าไปนะครับ อันนี้ยังอยู่ในช่วง test อยู่นะ แต่ test กับคน ห้าแสน คนนะครับ เพราะว่าเราไม่ต้องการที่จะยิงออกไปสู่คน สี่ล้านคน เราก็ test ออกไปสู่คน ห้าแสน คน ทำยังไงนะครับ เราก็มี concept ว่าตั้งแต่ greeting อรุณสวัสดิ์นะครับ เตือนว่า เดือนนี้ลืมจ่ายเงินให้คุณแม่หรือเปล่า เพราะเราเห็นว่าทุกเดือนเนี่ยเขาโอนเงินให้บุคคลท่านนี้นะครับ Insight การให้ข้อมูลบางอย่างที่เขาน่าจะสนใจ เพราะดูจากแนวโน้มทรงของเขาแล้วเนี่ยน่าจะสนใจเรื่องเหล่านี้นะครับ แจ้งให้ทราบนะครับ แล้วก็เรื่องอื่นๆนั้นสิ่งนี้เนี่ยไม่ใช่ยิงใส่ทุกคนนะ เรามี card เป็นร้อยเป็นพัน card ซึ่งถูก develop ขึ้นมาและ develop ใหม่ในทุกๆวัน เพื่อจะนำสิ่งนี้ บอกให้ลูกค้าได้ทราบมิติเหล่านี้ ซึ่งจากการ launch มาไม่นานเนี่ย card เหล่านี้ก็ถูกคลิกมากกว่า สามแสน ครั้งนะครับ แล้วก็ เรื่องของการ คลิกเนี่ยแปลว่าเยอะหรือน้อย มันดีกว่าที่ไปอยู่ใน TikTok หรือ Facebook เนี่ยที่คนจะคลิกต่อเพราะว่าตรงกับที่เขาอยากได้เนี่ย มากกว่าถึงสองเท่าครึ่ง แปลว่าดีกรีของ personalization หรือความเข้าใจ ว่าลูกค้าคนนี้น่าจะสนใจเรื่องนี้ หรือเรื่องนี้เป็นข้อมูลที่สำคัญกับเขาเนี่ย ทำได้ดีกว่าการวิ่งเข้าโซเชียลมีเดียซึ่งก็คมกว่าการไปพาดบนข่าว หน้าหนึ่งนะครับ หรือเข้าไปอยู่ในสื่อแบบเดิมที่หวังว่าเขาจะเห็นและเขาจะเดินต่อนะสนใจต่อยกหูมาโทรถามนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเครื่องมือหนึ่งซึ่งซึ่ง เป็นการยืนยันว่าเรามาถูกทางผ่านเรื่องของ personalized message เนี่ยนะครับ personalized engine เนี่ย ทำให้ลูกค้าสมัครบัตร เครดิต ผ่านช่องทางออนไลน์คือ ttb Touch ในปีที่ผ่านมาเนี่ยโตขึ้นถึง สอง เท่าครึ่งนะครับ ยอดการเปิดบัญชีเงินฝาก ซึ่งอันนี้มา launch หลังๆ ก็โตขึ้น สิบกว่าเปอร์เซ็นต์ ยอดเบิกเงินกู้สินเชื่อบุคคลมันทำง่ายขึ้นใช่ไหมครับ เพราะว่าเขาสามารถทำเองผ่านช่องทางดิจิทัลเนี่ยสมัครเสร็จเบิกใช้เนี่ยโตขึ้นเกือบ สิบ เท่า การซื้อกองทุนเองเนี่ยวันนี้เนี่ยในเชิงเม็ดเงินก็คือเม็ดเงินน้อยนะน้อยกว่าก็ไม่ได้น้อยน้อยกว่าเนี่ยแต่ถ้านับจำนวนธุรกรรมเนี่ยครับ ร้อยรายการที่ซื้อกองทุนกับแบงก์เนี่ยเก้าสิบสาม รายการเนี่ยอยู่บน mobile banking ไปแล้ว จากตรงนั้นเองเนี่ยนะครับ อย่างที่บอกว่า แบงก์ จะสามารถทำตรงนี้ได้เนี่ยก็ต้องมีทุน ทุน มาจากสองอย่างคือกำไรมากขึ้น หรือลดต้นทุนเพื่อเอาการลดต้นทุนเนี้ยมาลงทุนเพื่อลูกค้า กำไรมากขึ้นก็คือคิดดอกเบี้ยให้มากขึ้นแล้วเอากำไรมาลงทุนนะครับ ความเดือดร้อนก็คือลูกค้าโอ้โหดอกเบี้ยขึ้นอีกแล้วหรือเราต้องลดต้นทุนเพื่อเอาสิ่งที่ลดได้เนี่ยมาลงทุนและพัฒนา สิ่งนี้คือสิ่งที่เราทำมาโดยตลอดนะครับหรือพยายามที่จะทำให้ดีขึ้นดีขึ้นมาโดยตลอด เพราะถ้าเกิดเราสามารถ พุชให้คนมาใช้ mobile banking ได้มากขึ้นเนี่ยต้นทุนมันต่างกันเป็นร้อยเท่าเลยนะเมื่อเทียบกับสาขา ต่างกับ Contact Center สิบ เท่านะ ตัวเลขตรงนี้เนี่ยก็เป็นเครื่องมือยืนยันเหมือนกันว่ามาถูกทางแล้ว ธุรกรรมของในแต่ละวันเนี่ย ทั่วๆไปเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ไปที่ช่องทางดิจิทัลละ แต่ว่าธุรกรรมอื่นๆ เช่นเปิดบัญชีนะครับเงินฝากกองทุนขอ statement ตามติดตามสถานะใบสมัคร พวกนี้รวมๆกันเนี่ยอย่างน้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ room ในการทำให้ดีขึ้นอีกเยอะเลย แต่โตนะครับ โตแบบก้าวกระโดดเลย เช่น สมัครบัตรเครดิตได้หรือยัง ต้องยกหู Contact Center นะครับ คงไม่ถึงกับไปสาขา แต่ Statement จะขอเพื่อไปสมัครวีซ่าไปเที่ยวต่างประเทศ คนก็ยังคิดว่าต้องไปสาขา ซึ่งจริงสิ่งเหล่านี้วันนี้ทำใน Mobile Banking ได้หมดแล้วนะ แล้วเราก็จะทำให้มันเก่งขึ้นเรื่อยๆ และง่ายขึ้นเรื่อยๆ ครับครับ ไปจนสู่สิ่งที่เรียกว่า Digital Only คือ ไปหาซื้อที่อื่นไม่ได้นอกจากซื้อผ่าน Mobile Banking เพราะถ้าเราดีไซน์ได้แบบนั้นเนี่ย ต้นทุนมันจะถูกลงเยอะและทำให้เราสามารถเข้าถึงบริการในรูปแบบที่เมื่อวานนี้มันทำไม่ได้นั่นคือสิ่งที่เราพยายามจะไป และเดี๋ยวจะมีตัวอย่างให้ดูว่าไอ้ Digital Only เนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งจากตรงนั้นเนี่ยมาในสิ่งต่อไปแกนต่อไปที่เราเรียกว่า Ecosystem Play ซึ่ง Ecosystem Play เนี่ยมันจะเกาะอยู่ในแกนของ Digital นะครับ ว่าไอ้ผลิตภัณฑ์และบริการหน้าตาแบบนั้นเนี่ยที่เป็น Ecosystem เนี่ย Ecosystem Play เนี่ย เราจะเลือกเล่นในสาม Ecosystem เพราะว่า เรา มีลูกค้าอยู่แล้วเรามีความชำนาญความเข้าใจอยู่ประมาณหนึ่งแล้วเราจะเกาะไปกับสามเรื่อง เรื่องแรกคือมนุษย์เงินเดือน เพราะว่าเรา ทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการจ่ายเงินเดือนให้กับคน ล้านกว่าคนในแต่ละเดือน คนมีรถเพราะว่า เรื่องของรถเนี่ยเราเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นคนซึ่งมี market share ระดับต้นๆเช่นเดียวกับเรื่องของคนมีบ้านนะครับ เราก็มี market share เรื่องของสินเชื่อบ้านเนี่ยอยู่ระดับต้นๆคือเราเป็นแบงก์เบอร์หกใน หกแบงก์ใหญ่ แต่สามเรื่องนี้เป็นเรื่องซึ่งเรามี market share สูงกว่าลำดับที่หกเยอะเลยนะครับก็คือเป็นเรื่องที่เราทำได้ค่อนข้างเด่นอยู่เราก็บอกเอาสามเรื่องนี้แหละ ที่เราทำได้ค่อนข้างเด่นอยู่แล้วเนี่ยมาขยายผล ขยายผลแปลว่าอะไร ขยายผลคือทำยังไงให้ลูกค้าซึ่งใช้เราบนสามเรื่องนี้เนี่ย มีชีวิตที่ดีขึ้น เอาจากตรงนี้ก่อน เพราะถ้าเรายังไม่สามารถเอาเรื่องที่เราค่อนข้างเด่นอยู่แล้วและมีลูกค้าใช้เราอยู่แล้ว ให้ลูกค้าดีขึ้นได้เนี่ยอย่าเพิ่งซ่าไปทำเรื่องอื่นที่ไม่มีความชำนาญและไม่มีลูกค้าใช้อยู่ อันนั้นคือหลักคิดของเราเพราะฉะนั้นเริ่มจากความต้องการของลูกค้า ว่าลูกค้ากลุ่มนี้ ยังมี เพนในชีวิตมีปัญหาในชีวิตคืออะไรบ้างนะครับ อย่างที่บอกนะครับเราพอมีความเชี่ยวชาญอยู่แล้วไม่ได้โม้ว่าเราเก่งที่สุดแต่อย่างน้อยเรารู้ประมาณนึงแหละไม่งั้น Market Share เราคงไม่ ไม่มากกว่า Fair Share ที่ควรจะเป็นนะครับ เรามีฐานลูกค้าอยู่แล้ว และที่สำคัญคือ เราสามารถที่จะดึงพันธมิตร เพราะว่าพอเรามีลูกค้าเยอะเนี่ยก็อยากมีคนคุยกับเราเพื่อมาร่วมทำอยู่ในประเทศนี้มารวมกันกับเราในการทำสิ่งที่น่าจะมีผลกระทบในเชิงบวกให้กับลูกค้าของพวกเราซึ่งไม่ใช่ลูกค้าแบงก์อย่างเดียวเป็นลูกค้าของคุณด้วยนะครับ อ่ะ ตรงนี้ก็อยากที่จะ เปิดวิดีโอนะ
ดีขึ้นแบบรอบด้าน ถ้าคุณมีรถจะดีกว่าไหม ถ้าคุณสามารถจัดการทุกเรื่องสำคัญเกี่ยวกับรถได้ง่ายๆผ่านมือถือในฟีเจอร์ My Car ไม่ว่าจะเป็นการจ่ายสินเชื่อ ตรวจสอบยอดคงเหลือ ซื้อหรือต่อประกันรถ ต่อพรบและภาษีรถ หรือเติมเงินเช็คยอดบัตรทางด่วน Easy Pass คุณจะได้รับสิทธิประโยชน์และส่วนลดต่างๆ เพื่อการดูแลรถจากพันธมิตรชั้นนำของเรา และถ้าคุณกำลังคิดจะขายรถที่มีก็ง่าย โดยนำรถไปประมูลผ่าน ที ที บี Touch ประหยัดเวลา มีเจ้าหน้าที่มาตรวจสภาพรถถึงบ้าน ราคาดี อุ่นใจ เพราะมี ที ที บี ช่วยดูแล หรือจะมองหารถโดนใจก็ง่ายและมั่นใจขึ้น ผ่านรถโดนใจ ดอท คอม เว็บซื้อขายรถมือสองออนไลน์แบบครบวงจร มีทั้งรถบ้าน รถเต็นท์ รถใหม่น้อยป้ายแดง รถผู้บริหารจากบริษัทชั้นนำสภาพดี รับรองคุณภาพโดยมาตรฐานสากล พร้อมบริการสินเชื่อรถจาก ที ที บี Drive สมัครง่าย รู้ผลไวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สำหรับคนที่มีบ้าน จะดีกว่าไหม ถ้าเรื่องจุกจิกรายเดือนทั้งหลายจัดการได้ง่ายๆ ผ่าน My Home โดยเรารวมการจ่ายบิลเกี่ยวกับบ้านไว้ที่เดียว ทั้งบิลค่าน้ำ ค่าไฟ ค่าโทรศัพท์ หรือค่าอินเทอร์เน็ต คุณจะเห็นยอดจ่ายบิลรวมแต่ละเดือน และเรายังช่วยเตือนล่วงหน้าไม่ให้คุณลืมจ่าย เราช่วยให้คุณจัดการสินเชื่อบ้านแบบครบวงจร ช่วยวางแผนการจ่ายสินเชื่อแต่ละเดือน เสนอสินเชื่อบ้านแลกเงินดอกต่ำ ให้คุณนำเงินไปตกแต่งบ้าน หรือเก็บเป็นวงเงินพร้อมใช้ยามฉุกเฉิน โดยคลิกรับสินเชื่อได้ง่ายๆ สำหรับคนที่อยากมีบ้าน หากคุณเป็นลูกค้า ที ที บี มานาน และมีประวัติดี เรามีโปรแกรม Pre-Approve สินเชื่อบ้านให้คุณตัดสินใจได้ง่ายขึ้น และสบายใจมากขึ้น และถ้าคุณเป็นมนุษย์เงินเดือน จะดีกว่าไหม ถ้าวันนี้ทุกเรื่องจำเป็นของพนักงานเงินเดือน ถูกจัดการได้ง่ายๆ ผ่านแอป ที ที บี Touch คุณสามารถบริหารค่าใช้จ่ายและภาระหนี้สินได้อย่างมีประสิทธิภาพ แถมยังวางแผนเกษียณได้อย่างมั่นคง และยังสามารถจัดการเรื่องภาษีที่แสนปวดหัวผ่าน My Tax วางแผนลดหย่อนภาษี โดยผู้ช่วยคำนวณ และแนะนำสิทธิลดหย่อนสูงสุด ซื้อกองทุนหรือประกันได้ง่ายๆ หรือบริจาคเพื่อลดหย่อนภาษีได้ทันที จัดเก็บเอกสารภาษีไว้ในที่เดียว ยื่นแบบได้เร็วขึ้น พร้อมติดตามสถานะ คุณยังสามารถบริหารชีวิตพนักงานผ่าน My Work ได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ว่าจะเป็นลงเวลาบัตรเข้าออกงาน จัดการวันลา โอ ที เบิกค่าใช้จ่าย ดูผลอนุมัติ ดูข้อมูลสลิปเงินเดือน และ เอช อาร์ สามารถบริหารงานบุคคลแบบครบวงจร จัดกา งาน Payroll ง่ายแค่คลิกเดียว และพิเศษยิ่งกว่า ถ้าคุณใช้บัญชีเงินเดือน ttb และสมัครสินเชื่อ Payday Loan คุณจะได้รับเรทที่ดีที่สุดสำหรับพนักงานเงินเดือน และต่อยอดสิทธิประโยชน์ ซื้อประกันสุขภาพเพิ่มให้คนในครอบครัวได้ในราคาที่คุ้มค่าอีกด้วย เพราะเราคือบัญชีเงินเดือนที่ดีที่สุดสำหรับคุณ และมันจะดียิ่งกว่าไหมครับ ถ้าวันนี้คุณไม่ต้องเสี่ยงไปกู้นอกระบบ หรือจ่ายดอกเบี้ยแพงๆให้ต้องกังวลใจอีกต่อไป เพียงแค่เป็นลูกค้า ttb ที่มีประวัติผ่อนชำระดี คุณจะได้ดอกเบี้ยเรทต่ำพิเศษ สมัครได้ง่ายๆ ผ่าน ที ที บี Touch เห็นไหมครับว่าชีวิตของคุณจะดีขึ้นได้อย่างรอบด้าน เพราะ ttb ที่คุณเลือกใช้ไม่ได้มีดีแค่เรื่องการเงิน
สิ่งเหล่านี้มันจะค่อยๆเกิดนะครับ ที่บอกว่าอย่าทำหนึ่งอย่างคือเปิดแอปมาเนี่ยบางอย่างในนั้นมีแล้ว บางอย่างกำลังจะมานะครับ เรา launch New ที ที บี Touch ปีที่แล้ว ก็เรียกว่าเป็นบทเรียนราคาแพง คือสิ่งที่เราเชื่อว่า สาม ปีที่หายไปเนี่ยไม่ได้หายไปเพื่อทำเยียวยาโควิดอย่างเดียวนะครับ เรารวมองค์กรเราสร้างสิ่งเหล่านี้ วันนี้บ้านเมืองเปิดละ เราพร้อมละ ที่จะมาทำในสิ่งที่เล่าให้ฟังสัญญาเอาไว้ว่ารวมแบงค์และยังไง รวมแบงค์และจะเป็นทำในสิ่งที่บอกว่าเราอยากที่จะให้ชีวิตทางการเงินคนไทยดีขึ้นเนี่ยฟังดูมันจับต้องยากเนี่ยวันนี้คงจับต้องได้มากขึ้นว่ามันคืออะไรนะครับ แล้วก็คิดว่าเราพร้อมละทั้งในทิศทางในรูปแบบธุรกิจในกลยุทธ์ในแพลตฟอร์มและสำคัญที่สุดคือทรัพยากรบุคคลที่เราบิวขึ้นมาเพื่ออนาคตนะครับ